ชมรถสไตล์ เอ็ม พี วี ทั้งสองรุ่นนะครับ วันนี้บอกเลยว่า กินกันไม่ลงจริงๆนะครับ รักพี่เสียดายน้องมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาว่าจะซื้อเจ้า Toyota Sienta หรือว่าจะซื้อเจ้า Toyota Veloz นะครับ วันนี้เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูทั้งสองรุ่นว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง มีตัวไหนที่เป็นจุดเด่นและจุดด้อยบ้างนะครับ บอกเลยว่าถ้ามองมันผ่านเนี่ย Sienta ยังไงก็เล็กกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่มาดูว่าความจิ๋วของเจ้า Sienta เนี่ยจะสู้พี่ Veloz ได้หรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้รักพี่เสียดายน้องมากๆนะครับ มาดูจากตัว Veloz ก่อนเลยแล้วกันนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ และบอกเลยว่าตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นไฟตาแบบ แอล อี ดี นะครับ และมาพร้อม แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ และไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างแบบนี้แถบยาวมากๆนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้า Veloz ตัวนี้นะครับ และบอกเลยว่าตัวนี้แม็กก็จะเป็นล้ออลลอยปัดเงามาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ข้อดีของ Veloz คือนะครับ ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้ดิสเบรกมาแบบนี้เลย ระบบเบรกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ Veloz ได้ระบบเบรกดีแน่นอนนะครับ และลองมาดูว่าตัว Sienta เนี่ยจะสู้พี่ Veloz ได้หรือเปล่านะครับ แต่บอกเลยว่ารอดูกันราคาว่าท้ายคลิปนะครับ และตัวนี้จะเป็นสี ออกใหม่ของ ค่าย Toyota นะครับ และก็เป็นสี Veloz แล้วก็ Yaris นะครับที่ออกมาใหม่สีนี้บอกเลยว่าหายากมากๆ เพราะว่าผลิตสีนี้ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกันเลยนะครับ นี่ครับลวดลายการยกบ่ายกสันของ Veloz เนี่ยบอกเลยว่าเห็นได้สวยและเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวนี้ลอยไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ยกสันคือสวยมากๆนะครับ และในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงสวยมากนะครับ นี่ครับมีรอยยกบ่ายกสันแบบนี้เลยทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ และเดี๋ยวพามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ ว่าตัวนี้ห้องเครื่องเนี่ยจะขนาดไหนนะครับ ขนาดเครื่องก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับ เชื้อเพลิงก็จะเป็นเบนซินนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฮบริดนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆ และเดิมมากๆนะครับ ซื้อรถมือสองเนี่ยต้องดูยังไง ต้องดูละเอียดครับ นี่เลยครับ หัวน็อตเนี่ยดู นะครับ ดูชัดๆเลย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ แค่ห้องเครื่องก็สวยขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปชมด้านในนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสะดุดกับตัวนี้มากๆนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งสองฝั่งนะครับ และบอกเลยว่าขยับมาเนี่ยนะครับ มือเปิดเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นระบบ keyless ด้วยนะครับ ถ้ากุญแจนะครับอยู่ใกล้รถ ถ้าลูกค้าไม่สะดวก จับกุญแจมาปลดล็อกหรือว่าล็อกรถนะครับ สามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับ แตะแค่นี้พอนะครับ กระจกก็จะพับเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าจะปลดล็อกก็กดแค่ตัวนี้พอครับ ก็เหมือนกันนะครับ กระจกก็จะปรับขึ้นมาเองอัตโนมัติเหมือนกัน โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไป เปิดเองอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะสามารถพับเองอัตโนมัติอยู่ในนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบลวดลายดีไซน์ทั้งโรงงานมาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาให้นะครับ ที่พักแขน ส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับเราก็จะมีหุ้มลาย Kevlar จากโรงงานนะครับอยู่ด้านนี้เลยนะครับ และตัวนี้ด้านข้างขยับลงมาก็จะเป็นปุ่มนี่ครับปรับระดับไฟตาได้นะครับ ไฟหน้าแล้วก็ปุ่มแจ้งเตือนการชนด้านหน้าเหมือนกัน มีให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเพิ่มเติมให้ที่ชอบแล้วก็สะดุดเลยนะครับ มี wireless charge ด้วยนะครับ แค่วางโทรศัพท์ก็ชาร์จเองอัตโนมัติแบบไม่ต้องเสียบ ยู เอส บี หรือว่าเสียบ Type C ได้นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นออโต้ระบบเบรกก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีปุ่ม auto brake hold ให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อัตโนมัตินะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กด Start ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันภายในว่ามีตัวไหนที่เพิ่มเติมบ้างนะครับ แต่บอกได้ว่า Veloz เนี่ยออปชันก็ถือว่าให้เยอะมาพอสมควรเลยนะครับ นี่เลยครับ ระบบด้านหน้าก็จะเป็นพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction แบบนี้เลยนะครับ มีระบบไมค์ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห สวยมากนะครับ นี่ครับ สวยมาก หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าพับได้นะครับ เลื่อนได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมนะครับ กล้องจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ปุ่มแจ้งเตือนกันชนด้านหน้าขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราหมุนพวงมาลัยไปไหนนะครับ ก็คือตัวสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ ตัวแจ้งเตือนตัวนี้ก็จะหมุนตามเราไปด้วยนะครับ นี่เลยครับ เขาก็จะให้ระยะเรา นี่ครับ สวยมาก ประกันศูนย์นะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ นี่เลยครับ สวยมากนะครับ ปรับระดับได้ off ได้ออโต้นะครับ หรือว่าเราจะหมุนมือเอาก็ได้นะครับ เลือกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ Veloz โลโก้แบบนี้สวยมากนะครับ ภายตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีเบจนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำอยู่ทางนี้นะครับ นี่ครับโอ้ยออกแบบลวดลายมาหรูมากๆนะครับ ก็ช่องเก็บของจุกจิกนิดหน่อยนะครับนี่คู่มือรถนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้คู่นี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ ก็จะมีรูด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ รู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 แบบนี้นะครับ เพื่อให้รถไม่ร้อนเกินไปนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็บอกได้ว่าสวยมากๆ ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ได้ออปชันที่มาเยอะพอสมควรนะครับ ราคาออกห้างเนี่ยก็ประมาณเกือบ เก้าแสน บาทแล้วนะ ราคาก็เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวกลางตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรง แต่ว่าตรงข้างเดียวนี้นะครับ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ แต่ว่าตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงพักแขนออกมาได้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถดึงตัวนี้แล้วก็งั้นตัวนี้ลงมาเลยนะครับ ก็สามารถพักแขนได้พนักพิงได้นะครับเกิดด้านข้างตัวนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะครับ อยู่ด้านหลังตัวนี้เลยนะครับ มีสองช่องนี่เลยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกด้านบนนะครับ ตัวนี้ถือว่าที่เก็บของของ Veloz เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ด้านข้างก็มีอีกนะนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็ด้านหลังด้านล่างก็มีอีกนะครับ สวยเยอะมากนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังสามารถเอนลงมาอีกได้นะครับ สามารถดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงอีกได้นะครับ ก็สามารถเอนลงได้อีกนะครับ นี่เลยครับ สวยมากนะครับหน้าด้านบนก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับเองได้นะครับ ปรับระดับลมแอร์ได้อยู่ตรงกลมๆตรงด้านกลางเลยนะครับ นี่เลยครับ สวยมาก ช่องเก็บของนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet หนึ่งช่องนะครับ อยู่ด้านหลังสำหรับลูกค้าที่สายชาร์จไม่ถึงอยู่ด้านหน้านะครับ ช่องเก็บของนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โตโยต้าเนี่ยให้ช่องเก็บของมาให้ซะส่วนเยอะนะครับ แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ และมาดูในส่วนของเจ้า เซียนต้ากันนะนี่เลยครับ ไฟตาก็จะเป็นแบบไฟตาโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมไฟ daytime running light แบบนี้เลยนะครับ และก็มาพร้อมไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ กระจังหน้าของเซียนต้าเนี่ยก็จะออกไปโทนสีขาวตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็มีสีโครเมียมนะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็กระจังหน้าโลโก้ของ Toyota แบบนี้ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ขยับมาในดู แล้วก็ขยับมาส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้กระจกก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ และตัวนี้นะครับที่เปิดก็จะเป็น keyless เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับเจ้าเวลอสนะครับนี่ครับเปิดเข้ามาออปชันก็โอ้โหสะดุดตาตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเวลาลูกค้าไม่สะดวกเปิดตรงประตูนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นประตูสไลด์ข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่าถ้าอยากเปิดตัวนี้นะครับ ก็กดค้างไว้นิดหน่อยนะครับนี่นะครับ ก็จะสไลด์เองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเปิดฝั่งซ้ายก็กดแช่ไว้นิดหน่อย ประมาณ สอง วินะครับ ก็จะเปิดเองอัตโนมัติเช่นกันนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ จะไม่เหมือนเวลอสนะครับ เวลอสก็จะเป็นแค่หนังด้านข้าง ตรงกลางก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ แต่เซียนต้าตัวนี้นะครับ หุ้มเป็นเบาะหนังมาให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้ายเนี่ยก็จะเป็นออกสีส้มแบบนี้เลยนะครับ สีชาไทย นะครับ สวยมากๆเช่นกันนะครับ เวลาปิดปิดยังไงนะครับ ก็กดแช่ไว้ สอง วินะครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนั้นก็เหมือนกันนะครับ ตัวด้านซ้าย ปึ๊บนะครับ นี่มาเหมือนกันนะครับ นี่ครับพวงมาลัยที่เป็น multifunction เหมือนกันนะครับ cruise control เหมือนกันทั้งหมดนะครับ กล้องก็มีกล้องถอยให้เช่นกัน นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็แอร์หน้าแอร์หลังตัวนี้มีให้หมดนะครับ แล้วก็มีจออยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีที่ได้จากเวลอสนะครับ ตัวนี้ได้พอสมควรเลยนะครับ ปุ่มก็จะเป็นระบบ Engine Start เหมือนกัน ราคาเหลือแค่ ห้าแสนกว่าบาท เลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เช่นกันนะครับ โอ้โห บอกได้ว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ ราคาต่างกันแค่แสนนิดๆนะครับ โอ้โห บอกได้ว่าตัวนี้สวยมาก เป็นรถสไตล์เจ็ดที่นั่งนะครับ ตัว หก กับตัว เจ็ด เนี่ยพับอยู่ด้านล่างนะครับ เผื่อว่าลูกค้าอยากแบบว่าใส่ของได้เยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้อีกนะครับ นี่ครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถปรับด้านหลังเองได้นะครับ แต่ช่องเก็บของเนี่ยบอกได้ว่า Toyota เนี่ยให้มาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ นี่ครับช่องเก็บของก็มีเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนมีอีกนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ได้เยอะมากออปชันนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้กันนะครับ เครื่องขนาด พันห้าร้อย ซีซีนะครับ เชื้อเพลิงก็เป็นเบนซินเช่นกัน นะครับโอ้โหสวยมากนะครับนี่เลย นะครับทั้งสองตัวนะครับตัวนี้ราคาแค่ ห้าแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าเวลอสเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับต่างกันประมาณแสนกว่านะครับใครชอบคันไหนสนใจคันไหนหรือว่าโทรมาสอบถามกับผมได้โทรมาปรึกษากันได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดสองครับหรือว่าแอดไลน์มาที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ